After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ คือผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียด สอง คือเล่มนี้จะเป็นการถกประเด็นของหลักจิตวิทยาแขนงหนึ่ง ระหว่างชายหนุ่มผู้เป็นครู และนักปรัชญา ซึ่งการเล่าเรื่องเป็นการพูดคุยดีเบตกัน ผมว่าน่าสนใจดีนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะขอสรุปแง่คิดที่ผ่านการสนทนาระหว่างสองคนนี้มาแชร์กันให้ฟังนะครับ หนึ่ง คนเราจะได้ความเคารพอีกฝ่ายที่มาจากใจจริงๆ ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเป็นฝ่ายเคารพเขาก่อน ในการสนทนาระหว่างชายหนุ่มผู้เป็นครูและนักปรัชญาได้เล่าหลักการว่าจะทำอย่างไรกับนักเรียนที่ดื้อให้เคารพครู ชายหนุ่มผู้เป็นครูบอกกับนักปรัชญาว่าเราควรต้องว่ากล่าวสั่งสอนและให้มีบทลงโทษเมื่อนักเรียนทำผิด แต่สิ่งที่นักปราชญ์ให้มุมมองที่แตกต่างไปจากนั้นก็คือ เราจะต้องให้ความเคารพเด็กก่อน ถึงเด็กจะไว้ใจเชื่อใจและเคารพเรา คือครูต้องลองนึกสมมุติว่าถ้าตัวครูเป็นเด็กคนนั้นที่ทำผิด เขากำลังคิดอะไรอยู่ สาเหตุอะไรที่เขาถึงทำแบบนั้น มองในมุมมองที่เด็กๆมอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นใส่ใจ และจะทำให้ตัวครูเข้าใจในตัวเด็กมากขึ้น และเคารพในมุมมองความคิดที่เด็กทำ เมื่อเราแสดงแบบนี้ให้แก่เด็กก่อน เด็กก็จะมีความเชื่อใจ และรู้สึกว่าครูรู้สึกร่วม เข้าใจ และเป็นพวกเดียวกับเขา ต่อจากนั้นกำแพงที่เด็กดื้อที่มีต่อครูก็จะค่อยๆทลายลง และครูก็จะสามารถสอนเด็กดื้อได้ง่ายขึ้น การที่เราจะได้ความเคารพจากคนอื่น เราอาจจะต้องฟังและเคารพความคิดเห็นของคนอื่นก่อน กำแพงหรือกาดที่มีให้กันตั้งแต่ทีแรกก็จะค่อยๆจางลงได้ จึงจะทำให้การสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลักการนี้ผมคิดว่าเอาไปใช้กับผู้ใหญ่อย่างเราๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการทำงาน หรือแม้กระทั่งการเมืองการปกครอง ในระหว่างความขัดแย้ง บางทีเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการฟังความคิดเห็นอย่างเคารพในอีกฝ่ายก่อน และหาจุดร่วมกัน ปัญหานั้นถึงจะแก้ได้ครับ และสอง เมื่อพบเจอเรื่องแย่ๆ การบ่นโทษคนอื่นที่กระทำกับเรา กับการสงสารหรือกล่าวโทษตัวเอง คือสิ่งที่เสียเวลาและไม่เกิดประโยชน์ แต่สิ่งที่ควรทำก็คือ ควรคิดและหาทางว่าต่อจากนี้จะทำอย่างไรให้ไวที่สุด นักปรัชญาเล่าให้ชายหนุ่มผู้เป็นครูฟังว่า คนที่มาปรึกษาด้านจิตวิทยากับเขาส่วนใหญ่จะเล่าถึงสองเรื่องที่พบเจอปัญหา ก็คือ การบ่นโทษคนอื่น และการบอกตัวเองว่าน่าสงสาร อย่างไร สมมุติว่ามีปริซึมสามเหลี่ยมที่เขียนข้อความอยู่สามด้าน โดยสองด้านแรกคือการบ่นโทษคนอื่น และการบอกว่าตัวเองน่าสงสาร การที่เราวางปริซึมไว้ตรงหน้า เราจะสามารถเห็นได้เพียงแค่สองด้านใช่ไหมครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองเห็นปัญหาเพียงแค่สองด้านนี้ ซึ่งอีกด้านหนึ่งที่คนเรามักมองไม่ค่อยเห็นหรือเห็นช้าที่สุดก็คือด้านที่เขียนว่า ต่อจากนี้ไปจะทำอย่างไร ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อย่างเราๆครับ เมื่อเจอปัญหาเมื่อเราต้องการความพึ่งพาจากคนอื่นให้รับฟังปัญหาของเรา เรามักจะวนๆกับปัญหาปริซึมสองด้านนี้อยู่ก่อนเสมอ แต่เมื่อเรารู้แล้วว่าปริซึมยังมีอีกด้านรออยู่ให้เราพลิกไปเจอ เราก็ควรอาจจะต้องตระหนักและตั้งสติดึงตัวเองกลับมาให้ได้ไวที่สุด เพื่อตั้งคำถามกับตัวเองว่าต่อจากนี้เราจะทำอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาต่อไปครับ และนี่ก็คือแง่คิดส่วนหนึ่งนะครับ จากเล่มนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหาซื้อมาอ่านเอง ก็อาจจะได้มุมมองที่ต่างจากผมไปอีกแบบก็ได้นะครับ เพราะการเล่าเรื่องการเขียนของเล่มนี้ไม่เหมือนกับในหนังสือ How to ทั่วไปนะครับ การที่เราจะได้แง่คิดอะไรขึ้นมา เราอาจจะต้องตกตะกอนเอาเอง เพราะผู้เขียนไม่ได้บอกมาเป็นข้อๆ ผมว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับในการอ่าน เพราะตัวละครมีการถกประเด็นปัญหากันตลอดทั้งเล่ม ได้อรรถรสในการอ่านไปอีกแบบครับ และผมหวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ ผมจะนำสาระและแรงบันดาลใจดีๆมาแชร์กันอีกนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีพลังในการทำความดีกันเยอะๆนะครับ After Work สวัสดีครับ